องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรืออพวช ร่วมกับสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สถาบันเกอเทประเทศไทยและบริษัททรูคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนจัดประกวดโครงการทูตเยาวชนวิทยาศาสตร์ไทยประจำปี 2563 ภายใต้แนวคิด Change โลกเปลี่ยนต้องเรียนรู้เพื่อสร้างนักสื่อสารด้านวิทยาศาสตร์ในระดับอุดมศึกษาสู่สังคม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รวินทร์ รวิวงศ์ผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติได้กล่าวแสดงความยินดีและชื่นชมเยาวชนทุกคนที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้พร้อมเปิดเผยว่าโครงการดังกล่าวเป็นโครงการที่จัดอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ 16 เพื่อมุ่งหวังสร้างนักสื่อสารด้านวิทยาศาสตร์ในระดับของอุดมศึกษาและเตรียมความพร้อมให้กับเยาวชนในการก้าวเข้าสู่การเป็นนักสื่อสารวิทยาศาสตร์ในสังคมต่อไป โดยในปีนี้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการประกวดและการอบรมให้อยู่ในรูปแบบของออนไลน์เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ซึ่งมีผู้สมัครเข้าร่วมโครงการทั้งสิ้นไม่น้อยกว่า 200 คน และมีผู้ผ่านการคัดเลือกเข้าร่วมกิจกรรมทั้งสิ้น 127 คน และผ่านการอบรมจนเข้าสู่รอบส่งผลงานการประกวดการสื่อสารวิทยาศาสตร์จำนวน 38 คนโดยได้ทำการตัดสินผลงานรอบชิงชนะเลิศไปเมื่อวันเสาร์ที่ 5 กันยายน 2563 ซึ่งได้คัดเลือกนักสื่อสารวิทยาศาสตร์ยอดเยี่ยม 4 คน เพื่อเป็นตัวแทนทูตเยาวชนไทยประจำปี 2563 ไปทัศนศึกษาณประเทศเยอรมนี และนักสื่อสารวิทยาศาสตร์ดีเด่นอีก 6 คน เพื่อรับทุนสนับสนุนการศึกษาคนละ 5,000 บาท โดยนักสื่อสารวิทยาศาสตร์ยอดเยี่ยมจำนวน 4 คนที่จะเป็นตัวแทนทูตเยาวชนไทยประจำปี 2563 ไปทัศนศึกษาต่อที่ประเทศเยอรมนี ได้แก่นางสาวชนนันท์วัฒนชานนท์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ชื่อผลงาน Then and Now How to Kill 2 นางสาวที่คำพรอินสว่างสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังชื่อผลงานถ้าเดินแล้วไปจับเสี่ยงจะดับชีวิตได้ต้องโดดและไม่จับถึงจะกลับมาปลอดภัยขณะที่ลำดับที่ 3 ได้แก่นายนครินทร์โคตรศรีมหาวิทยาลัยกรุงเทพชื่อผลงานบางสกุลรีไซเคิล Requiem Recycle และลำดับสุดท้ายได้แก่นางสาวพิมรดาโยชุ่มจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยชื่อผลงานกระปุกเสี่ยงโชคที่อัดแน่นไปด้วยกรดอะมิโน